สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 221 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนใส่ชุดในตำนานไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดในตำนานที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนั่นเองนะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นลูก GM ครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 11,487 นะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นชุดในตำนานทั้งเซตเลยนะครับจะเป็นทรงผมครับและก็ครับจะเป็นผ้าปิดปากครับผมและก็ครับจะเป็นตาไฟครับและก็จะเป็นเสื้อครับและก็กางเกงและก็ครับจะเป็นรองเท้านะครับตามนี้เลยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด6ชิ้นเนาะตามนี้นะครับและก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยประมาณนี้เนาะและก็ครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็จะเป็นท่า UMP ครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับทุกคนสำหรับท่านี้ครับเป็นท่าใหม่นะครับเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับสามารถไปหาจัดกันได้เลยนะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นท่า XM8 และก็ครับลูกซองมังกรครับผมสำหรับท่า skin ปืนครับพี่เอาออกไปเยอะมากนะครับทุกคนและพี่ก็เลยเพิ่มท่าที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟมานั่นเองนะครับจะเป็นท่าเตะบอลครับผมนี่นะครับผมอันนี้เป็นท่าบาสนะครับและก็ครับจะเป็นท่าเตะบอลครับจัดไปเฟี้ยวๆนี่ตึงๆเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเท่ครับเห็นไหมอย่างจ้าบบอกเลยและก็ครับจะเป็นท่าฮิปฮอปครับผมอันนี้ครับสามารถใช้ได้ทั้งตี้และก็ใช้ได้ทั้งโซนฟรีสไตล์เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรตึงครับชุดนี้ครับเป็นชุดลูก GM นะครับทุกคนบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวและก็ครับสำหรับวันนี้ครับผมท่าทางก็จะมีประมาณนี้เนาะและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว จ้าเอ๋ทุกคนขอแจกวาร์ปหน่อยละกันนะครับสำหรับอันนี้ครับจะเป็น เฟสบุ๊ค พี่เองนะครับทุกคนก็สามารถไป add เพื่อนกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะรับทุกคนเลยนะครับผมและก็ครับสำหรับเฟซนี้ครับพี่จะเอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับทุกคนซึ่งเป็นเฟซหลักพี่เองนะครับก็ add ไปกันเยอะๆนะครับทุกคนปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ผมตึงปะ
เฮ้ยยังตึง
ธรรมดาครับผม
ท่าอะไรวะพี่
มันได้มากับชุดอ่ะโคตรเท่ผมบอกเลย
เฮ้ย อ๋อ
นี่แอคหน่อยละกัน
เยสเฮ้ยโยมพีเจ็ด
ธรรมดาครับผมเปิดมาวันแรกเลยนะ
เพิ่งมาเอง
ใช่ เปิดมานาทีแรกก็เวล7แล้วผมบอกเลยตึงๆเลยครับ
เฮ้ย ลูกจีมจริงปะนี่
เอาธรรมดาดูชื่อซะก่อนลูก
เฮ้ย
GM นะครับ
เย็ด
ของจริงผมบอกเลยนี่ขอแอคหน่อยละกันนี่จัดไปบีบอย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรอ่ะเฮ้ย
ของจริงตัวตึงตัวตึงมันได้มากับชุดใช่มันได้มากับชุด
โคตรเท่อะมีบอยด้วยอะ
ชุดเนี้ยมันเหมือนคอบบ้าเว้ยที่มันได้ท่าด้วยอ่ะ
เย็ด เฮ้ย พี่ไปเอาชุดมาจากไหนอ่ะ
พ่อพี่ส่งมาให้เว้ย
เย้
ดูชื่อซะก่อนลูก GM อ่ะของจริง
เฮ้ย ไอ้ยังตึง
นี่แอคหน่อยละกัน
เฮ้ยท่าอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย
ธรรมดาครับผมนี่มีปีกด้วย
มีปีกด้วย
ใช่ของจริงนี่แอคไปจัดไป
เฮ้ยเฮ้ยเล่นบาสเฮ้ย
ตึงๆ
เฮ้ยมีปีกแล้วเฮ้ย
ธรรมดาธรรมดา แล้ววันนี้นายคนไหนอะ
โคตรเท่ ผมคนเนี่ยพี่เสื้อสีฟ้า
สมหวังเหรอ
ใช่ผมสมหวังนะ
สมหวังจริงหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็ไม่จริงอะพี่ผมก็เหมือนหมออะไรพี่
เอาทำไมอะ
คุยกับใครเขาก็หายทุกคนนะ
เอา
อืม
รวยดิทีเนี้ยโอ้โหแม่เปิดรับสมัครไหมเปิดรับสมัครไหม
เออ อย่าเลยพี่ตอนเนี้ยใจเจ็บ
โอ้โหใจเจ็บด้วยโอ้สงสารว่ะเฮ้ยเราพวกเดียวกัน
เฮ้ยเอเคเฮ้ยลูกซอง
ไม่ใช่ AK ลูกซองโอ้โห AK ตรงไหนวะแม่หลอนและหลอนและนอนน้อยและเรามีไหมเรามีไหมแอคหน่อยละกัน
เฮ้ย <laughs> อ่ะ <clears throat> มีพี่มีนี่อ่ะผมก็มีเอเคเฮ้ยเฮ้ยเอ็มแปด
อ่ะจัดไป เชดเค อย่างเฟี้ยววิธรรมดาธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวเรา
เฮ้ย
add เพื่อนนายหน่อยละกันนายแม่ง
ได
พูดโดน้ใจเราอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวปิมคุงตัวจริงปะเนี่ย
ครับพี่ เอ๊ะ
เฮ้ยฮัลโหลปิมคุงพี่ปิม
เสียงดังไม่ได้ครับ แม่ด่า
ไม่ได้
<laughs> กูอย่างชอบเลยเอาไม่ใช่เหรอนึกว่าตัวจริงโดแม่เกินไป
ไม่ใช่
นี่
แม่มัน
จัดไป
เฮ้ยเฮ้ยดูดิยูพีอ่ะเฮ้ย
VMP ไป อย่างตึงผมบอกเลยของจริงอยู่แล้ว
โคตรชอบท่าสวยจัดอ่ะ
ตัวตึงไงเอาธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันไหมแอคท่าพร้อมกันอ่ะได้ครับผมมา1
ได้ครับ โอเคครับ
2 3
เฮ้ ย
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good on my own.
ธง เฮ้ ย
Smoke a couple blunts, yeah, I'm always.
ธรรมดาครับผมธรรมดา
เกิน
ของจริงอยู่แล้วไงระดับนี้เด็กหมู่แปดรู้จักปะ
อ่า เอ๊ะบูแฟดรู้จักพี่รู้จัก
รู้ ใช่เหรอ
ใช่ผมนี่ FC เขาเลย
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่วัยรุ่นบูแฟดอ่ะ
เฮ้ยอย่างเฟี้ยวนี่ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งที
เฮ้ยรังแกนด้วยเฮ้ย
เอาอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เกิน
ธรรมดาครับผมของจริงผมบอกเลยผมเนี่ยตัวตึงไงตัวตึงพระนครเลยผมเนี่ย
ตึงจัดจ้ะมีทุกท่าเลยอ่ะ
ใช่ นี่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะเนี่ย
เนี่ยโคตรชอบอ่ะท่าเนี่ยเฮ้ย
ใช่ ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะนี่ผมได้ก่อนพ่อส่งให้พ่อส่งให้
เฮ้ยจริงวะเนี่ยพี่
เอาธรรมดาลูก GM ซะอย่างนี่
โอ้โห
โคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยชอบเนี่ยชอบวันนี้ชอบ
ใช่มันตึงใช่ไหมมันเท่เลยอ่ะเห็นปะ
เอ๊ะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ดีตึงอ่ะ
ใช่โคตรเฟี้ยวผมบอกเลยเฮ้ยผมชอบจริงนะท่าเนี้ย
อี สุดจัดอ่ะ
มันแบบว่าบึ้มบัมซัมเบ้เลยอ่ะอย่างตึงผมบอกเลยนี่ปักไปหนึ่งทีรัวๆไป
อืมอืมแปลกๆเนี่ยปักธงเฮ้ย
ของจริง
เฮ้ยตรงจริง
เฮ้ยเดี๋ยวผม add เพื่อนสองคนนี้หน่อยละกันแล้วคนนั้นชื่ออะไรวะเนี่ยเกินไปตั้งชื่อไม่ไอฟ้าไอฝนเลยนะเวอร์เกินแล้วยิงเนี่ยนะยิงจัดเลยอ่ะไม่รับเพื่อนผมด้วยอ่ะโอ้ท้อว่ะเฮ้ยผมท้อว่ะเกินไปยิงเกิน
เออ อืมอืม เออ อืมนี่ผมก็ชอบท่าเลยยูเอ็มพีอ่ะ
ตึงผมบอกเลยผมเนี่ยตึงตัวตึงตัวตึง
อี เฮ้ย
เฟี้ยวๆเลยไปจัดไป
คุณเอกแปดอ่ะ
ปึ้มๆนี่ไปขอบีบอยก่อนออกหน่อยละกันจัดไปเฟี้ยวๆ
เฮ้ย เย็ด
ไอ้ท่าเนี้ยมันได้มากับชุดอ่ะโคตรเฟี้ยวผมบอกเลย
เท่จัด โอ้ถ้าชุดเข้าผมอยากได้จัดอ่ะถ้าเนี่ย
จัดเลยต้องจัดเลยผมเลยต้องจัดชุดนี้ต้องจัดใช่
ต้องจัดเอาแน่นอน
ใช่แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
พี่อย่างเท่ โอเคครับพี่อย่างตึงครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับเดี๋ยวไว้เล่นกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
โอเคครับ ได้ครับพี่โอเคครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
ไอ้เช่นี่โปรปะเนี่ย
ไม่ได้โปครับผมมันลูก GM ไงตัวตึงครับผม
ลูก GM อะไรปัญญาอ่อนอีกแล้วนี่เอาอะไรชุดมาจากไหนท่าอะไรต่ออะไรเนี่ย
อ้าวก็พ่อผมมันส่งให้ไง
เพราะอะไรไอ้แต่ไอ้เหี้ยโคตรขยะเลยเอาโปรมาเล่นไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วด่าผมทำไมอะ
มันทุเรศเกินครับคุณมีปัญญายิงหรือเปล่า
โอ้โหลองทุเรศ เอ้าลองทุเรศเฉยเลยอะผมไม่ได้โปนายไม่รู้ว่าเปล่า
ไม่รู้อะไรคุณเอาโปรมาเล่นทำไมเนี่ยชุดอะไรเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย
โอ้โห ลองโปเฉยเลยอะดูดิเนี่ยท่าอย่างเท่เนี่ยมาเล่นโปบ้าบอใครจะมาเล่น
โอ้ มันน่าเกลียดเกินครับโอ้แล้วดูโอ้โคตรขยะเลยปาปาปาเล่นโปรปาปาเอา
น่าเกลียดอะไร เอา อะไรโปอะไรเอาทุกคนแล้วคือมันเตะผมออกห้องเฉยเลยครับทุกคนครับเกินไปนะครับทุกคนแล้วคือด่าผมสยับเลยนะครับทุกคนเวอร์เกินมันไม่รู้นะครับว่าเจมส่งชุดมาให้ผมนะครับแล้วมาร้องว่าผมโปนะครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าห้องมันไปใหม่ดีกว่าครับไปปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับทุกคนไปครับผม let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับเมื่อกี้นายด่าผมทำไมอะ
แล้วไอ้ขยะที่เข้ามาอีกทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อ้าวก็ผมอยากเข้ามาเฉยๆมาถามเฉยๆว่าด่าผมทำไม
น่า น่าเกลียดว่ะกูเกลียดว่ะไอ้เหี้ยไม่ชอบเลย
เกลียดอะไรผมอะเอ้าผมไม่ได้โปสักหน่อยนายจะมาเกลียดผมทำไม
โอ้โหไม่ได้โปรอะไรดูดิชุดอะไรเนี่ยโคตรน่าเกลียดเลยเลื้อนว่ะ
โอ้โหลองเลี้ยนเฉยเลยอะโอ้โหเกินไป
ขยะ
นายว่าตัวเองเปล่าไอ้คำว่าขยะเนี่ย
โอ้โหขยะสังคมว่ะไอ้เหี้ยไม่ค่อยชอบหน้าเลยออกไปดิ
โอ้โหเกินไปเปล่านายเกินไปเปล่าผมถามจริงๆเหอะจริงๆว่าเกินไปปะมาด่าคนอื่นยับขนาดเนี้ย
อะดูอะไรเอาท่าอะไรต่ออะไรมากดนี่น่าเกลียดที่ผ่านเลยโคตรรังเกียจเลยคนแบบเนี้ย
อ้าว โอ้โห ก็ผมว่าผมหล่อเท่นะเนี่ยตึงๆเลยเนี่ย
ละที่อะไรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เกินไปปะเนี่ยผมถามหน่อยว่าเกินไปเปล่าคนแบบนายเนี่ยมาด่าคนอื่นยับซะขนาดเนี้ย
ตรงไหนแล้วมากดแอคอะไรต่ออะไรเนี่ยโอ้พื้อีกแล้วปัญญาอ่อนลูก GM อะไรเนี่ยไปเรื่อยอ่ะ
เอา เอาไม่ได้เหรอครับผมอยากแอคเฉยๆอ่ะโชว์ความหล่อเท่หน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ตึงเลยนี่สคริปต์ท่าอะไรนี่โปรท่าหรือเปล่าเนี่ยเอามากดเนี่ย
โอ้ลองสคริปต์ลองโปรเกินไปนายอ่ะโอ้โหแหมรู้จักสคริปต์หน่อยนี่เอาใหญ่เลยนะ
ไอเนี่ยเอาสคริปต์ท่าปืนมากดอีกแล้วลงไม่หยิดเลยเนี่ยสคริปต์ท่าอย่างเงี้ย
เกินไปป่ะเกินไปป่ะจริงๆเนี่ยถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีเนี่ย
โอ้แรงแกน
ตึงๆเลยเนี่ย
อันนี้แรงแกนปลอมมาเปล่าเนี่ยแรงแกนสคริปต์มาเปล่าเนี่ย
ทำไมนายต้องร้องด้วยอ่ะผมอยากรู้อ่ะ
โอ้โหสภาพเล่นปูแล้วบอกผมร้อง
โอ้โหเกินไป
แล้วบอกร้อง
เกินไปจริงนายอ่ะโอ้โหด่าคนอื่นขยงขยะนู่นนั่นนี่โอ้โหไม่ดูตัวเองเลย
อะไร อะไรนี่มีตะคริปปักธงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหแล้วทำไมหรอถ้ามีแล้วทำไมหรอครับ
มันก็น่าเกลียดไปถ้าอย่างเงี้ยเอามาเล่นอ่ะคนน่าเกลียด
โอ้โหเกินไปแล้วทำไมหรอ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับดูดิมันด่าผมยับเลยครับทุกคนมาครับ1
เลื้อนจัดอ่ะตะคริปปักธงอ่ะ
2 3
ไอ้เหี้ยแอ็กไอ้เหี้ยตะคริปโปไอ้จัด
อ้าวแล้วทำไมเหรอครับผมไม่ได้โปรอะทำไมหรอเนี่ยผมไม่ได้โปรอะครับทำไมหรอ
ตะคริปปักธงมึงมีปัญญา1-1กับกูหรือเปล่าไอ้เหี้ย
อ้าว แล้วแต่นะแล้วแต่นะผมได้หมดนะ
มึงก็จ้างมาเลยไอ้เหี้ยโปกระจอกไอ้เหี้ย
หวันโอ้โหเดี๋ยวให้ผมสร้างด้วยเหรอนึกว่าจะสร้างเองแหมเกินไปเปล่า
โอ้ก็อยากลองเหมือนกันว่าโปมันจะเล่นได้แค่ไหนมันเล่นได้แค่ไหนไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วทำไมเหรอครับผมได้หมดอะครับทำไมหรอปากดีขนาดนี้ไอ้พวกปากดีเนี่ยผมชอบเนี่ย
ได้หมดก็จ้างมาเลยไอ้เหี้ยกระจอกว่ะไอ้เหี้ยมีปัญญาจ้างหรือเปล่า
เอานายคนไหนนายคนไหนครับนายคนไหนเดี๋ยวผมแอดเพื่อนเลยมา
เนี่ยหัวขาวเนี่ยหัวขาวเนี่ย
คนไหนวะนี่เหรอไอ้ขยะเนี่ยนะไอ้2 นิ้วเนี่ยนะ
ขยะอะไรปัญญาอ่อนจ้างมาดีกว่าอย่าพูดเยอะเลย
โอ้โหเกินไปไอ้แหมพวกบัตรฟรีนี่อย่างชอบเลยจริงๆ
โอ้โหมีปัญญาจ้างหรือเปล่าซื้อไปไปไป
วิคือไม่มีสร้างเองเหรอครับฮะทำไมไม่มีบัตรสร้างเองเหรอครับให้คนอื่นสร้างเนี่ยเกินไปป่ะเกินไปป่ะ
อะไรครับ อยากลองกับโปรเฉยโปรมันจะได้สักแค่ไหนเจียว
เอาผมก็ได้หมดอะครับทำไมหรออุ้ยผมได้หมดอะครับทำไมหรอ
จ้างมาดิเฮียกระจอก โอ้เดี๋ยวเวลาออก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 ไปจ้างเลยไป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 
ผมไม่รีบอะครับทำไมอะ รีบไปไหนหรออยากเล่นหรอบัตรฟรีอะไรเงี้ยอยากเล่นหรอตึงๆอะเนี่ยตึงๆอะ
จ้างมาเลยครับ เนี่ยแต่คลิปกดมาเพื่ออะไรเนี่ยกดโปรถ้าเอามาทำไมเนี่ยแอคตลอดเลย
มีปะ เอาแล้วทำไมหรอเดี๋ยวซื้อท่ามาจะเก็บไว้บูชาเหรอครับฮะเก็บไว้บูชาหรอ
อะไรเอาโปรมา บอกซื้อไปบอกเขาซื้ออะไรมาเนี่ยโอ้โมอีกละ
โอ้เกินไปจะเก็บไว้บูชาเหรอครับมาไอ้ขยะมาเดี๋ยวผมสร้างให้ก็ได้มาไอ้พวกบัตรฟรีมาครับมาครับมาครับ
อ๋อ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กันมาดีกว่าครับด่าผมสยับเลยนะครับทุกคนสวนนิดหน่อยทำรับไม่ได้นะครับทุกคนครับแล้วคือปัญหาไม่ให้ผมสร้างด้วยครับทุกคนท้าผม1-1แล้วคือให้ผมสร้างเกินไปครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสร้างให้มันก็ได้ครับผมไปครับทุกคน let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับและก็ไอวอลครับผมและก็ก่อ2ครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟหัวมาเลยดีกว่าครับแต่ว่าอันนี้ครับมันให้เพื่อนเล่นให้นะครับทุกคนมันไม่กล้าเล่นกับผมครับเพราะว่าผมเล่นในคอมเนาะเพื่อนมันก็เล่นในคอมนะครับไปครับทุกคน here we go ครับผมอยู่ไหนจ้าหนุ่มน้อยจ้าเอ๋ปึ๊บ ไม่โดนเฉย เรียบร้อยครับทุกคนเอาตายแล้วหรอเฮ้ย เม็ดเดียวเองนะอะไรอ่ะเฮ้ยเกินไป เวอร์เกินเมื่อกี้ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับทุกคนตายเฉย เวอร์เกินแล้วก็ครับซื้อลูกซองเลยละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมรีบปิดเกมตึงๆเลยนะครับ ไป here we go here we go อันนี้เพื่อนมันก็ดูอยู่นะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่เห็นนะครับเพราะว่าไอ้นั่นมันน่าจะเอาวูบล่ามาเนาะมันก็เลยซ่อนไว้นะครับไปครับทุกคนต่อต่อต่อ จ้าเอ๋หนุ่มน้อยบักปลอบไอ้พวกปากดีทั้งหลาย มาเจอท็อปนี่มา นี่โคตรเฟี้ยว เรียบร้อยครับทุกคนไปจัดไปตึงๆซ้ำศพซ้ำศพครับทุกคนเอาตายแล้วเหรอโอ้โหเกินไป เขาไม่ได้เรียกว่าซ้ำศพนะครับทุกคนเขาแค่เช็คระบบหายใจนะครับแหมอย่าเข้าใจผิดอย่าเข้าใจผิด ซ้ำไว้ก่อนเผื่อยังไม่ตายไงทุกคนนะครับผมไปครับทุกคน let's go ต่อปล่อยตัวช้าจังวะเฮ้ยเด็กหมู่8ใจร้อนนะครับเนี่ยเหตุ3ต่อครับ ไปเอวิโกเอวิโกดูดิอย่างตึงครับทุกคนนี่เตะไปเตะไปนี้ปาดไปไปครับทุกคน let's go ต่อ เด็กมันร้องนะครับทุกคนเอาหน่อยละกันปากดีเหรอมาเจอท็อปนี่มา ไปตัวละเม็ดไปจัดไป เฮ้ยไม่ตายเฉย เฮ้ยเกินไป มันไม่ตายครับทุกคนช็อตเมื่อกี้ อึ๊บ เรียบร้อยครับทุกคนจัดไประยะจูบครับผมโอ้โหตึงเกินนึกว่าสคริปต์อะครับน้องๆคิดเอานะอย่างตึงครับผมเฮ้ยเกินไปท็อปเกินไป เฮ้ย ตึงเกินไปเป้าตึงเกินไปเป้าบักท็อป เฮ้ยโคตรเวอร์ครับทุกคนผมบอกเลยเวอร์เกิน แม่งอย่างตึงอะผมบอกเลยตึงกว่านี้ครับไม่มีอีกแล้วจริงๆครับทุกคนแม่สเต็ปเขาเรียกว่าสเต็ปนรกครับผมของจริงแม่ นรกยังไม่เอาครับผมสเต็ปนี้มันโหดเกินไงนะครับทุกคนไปต่อต่อต่อ ขอยิงหน่อยละกัน จ๊ะเอ๋อยู่ไหนจ๊ะไอเด็กปากดีมาบักปลอบไอเด็กเวนอยู่ไหน อุ้ยไม่โดน เอ้าล่วงเหรอเกินไปล่วงเฉย แหม มาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยตัว ไม่โดนเฉย อุ้ยไม่ตาย มันอยู่ไหนวะวิเอาว่ะสเต็ปจิงโจ้ก็มาว่ะ มันตึงว่ะเฮ้ยมันเริ่มตึงว่ะ อุ้ยตัว อุ้ย ใจเอ๋ ปักกรอบ เอาตัวเฉยครับทุกคนโทษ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 แหม่ยิงหัวไม่โดนจริงๆครับช็อตเมื่อกี้ sorry ครับทุกคน sorry ไม่เป็นไรครับทุกคนเอาใหม่ได้ครับผม ไป ต่อ ซื้ออะไรดีครับรอบนี้ ซื้อเห็ดดีกว่าครับ เผลอไปอัดตัวเฉยนะครับทุกคนแหม่พลิ้วแต่อัดตัวอันนี้ก็ไม่เอานะครับ ไปครับทุกคนเซิร์งหัวดีกว่าครับเกมเมื่อกี้พับพลาดจริงๆครับผม ไปอัดตัวมันเฉยโดนหัวแต่ไม่ตายเฉยนะครับโดนไป2 เม็ดมั้งใช่ไหม58นะครับทุกคนไปครับทุกคนต่อครับผมสเต็ปโคตรเทพผมบอกเลย แหม่อย่างพลิ้วอย่างพลิ้ว ใส่ชุดนี้รู้สึกว่ามันจะวิ่งไวๆนะครับทุกคนเห็นไหมอย่างเฟี้ยวอ่ะ เรียบร้อยครับทุกคนจัดไปตึงๆครับผมของจริงอยู่แล้วเอ้าผมเก็บลูกซองผิดครับทุกคน ลืม เฮ้ย50แล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว50แล้วหนา เฮ้ยเก่งอย่างนี้ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะเฮ้ยท็อปเฮ้ย เก่งอย่างนี้ไม่มีใครกล้าท้าแล้วนะเฮ้ยเวอร์เกิน เฮ้ยท็อปก็ตึงเกินไอ้ท็อปเวอร์เกินไปเปล่าท็อป เฮ้ยทุกคนคิดว่าผมเวอร์เกินไปปะ เฮ้ยเวอร์เกิน เก่งอย่างนี้ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยเลยนะจริงๆโอ้โห แม่ไอ้ท็อปมันของจริงว่ะนี่ act หน่อยละกันจัดไปตึงๆเฮ้ยกดทานนี้ดีกว่าจัดไปเฮ้ยมันมาแล้วทุกคน อุ้ยไม่โดน พลิ้วหน่อยละกันโชว์ความพลิ้วหน่อยละกัน เอาหลอน เอาหลอนเฉยครับทุกคนแม่จะโชว์พลิ้วสักหน่อยสเต็ปจิงโจ้ผมหายไปแล้ว เฮ้ยเกิน อันตรายว่ะ เฮ้ยตัว ดูดิทุกคนมันยิงผมไม่โดน ผิวเกินไงเข้าใจปะมันผิวเกินครับทุกคนดูดิแต่เราจะโชว์ผิวอย่างนี้ไม่ได้ครับ เฮ้ยตัว ตัวแยะ เรียบร้อยครับทุกคนจัดไปตึงๆนี่เช็คระบบหายใจหน่อยละกันนะครับทุกคนเห็นไหมมีกล่องศพใหม่ด้วยครับผมอย่างเฟี้ยวผมบอกเลยอย่างตึงครับและก็ไอวอลใหม่โคตรเท่เฮ้ยเท่จริงและก็รอบนี้ครับเหมือนเดิมครับผมไม่ต้องซื้ออะไรเนาะไปครับทุกคนจัดไปหล่อๆเท่ๆมันพลิ้วเกินไปป้าทุกคนจริงๆ เฮ้ยเวอร์เวอร์จริงผมบอกเลย ไปครับทุกคนต่อต่อต่อเอวิโกเอวิโก ปล่อยตัวช้าเกิน จ้าเอ๋สลอมาหาพี่ท็อปเร็วมามะ เดี๋ยวพี่ให้กินกระสุนมาเร็ว ไม่กล้าออกมาหรอ จ้าเอ๋คุณหนู เฮ้ยไม่โดนหรอ อุ๊ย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  ผมต้องเล่นสเต็ปปีศาจครับทุกคน ตีนผีรู้จักป่ะตีนผีอะ เนี่ยแม้มันยิงผมไม่ได้เว้ย เฮ้ยไม่โดน จัดมาตึงๆ เรียบร้อยครับทุกคนจัดไปหล่อๆเท่ๆครับผม 70 เฉยครับเฮ้ย เกินไปท็อปเก่งแบบนี้ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะเฮ้ยไอ้ท็อป เฮ้ยทุกคนแม่งเวอร์เกิน 70 เฉยเฮ้ยเวอร์ไปปะเวอร์ไปปะเฮ้ยเก่งแบบนี้ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยเลยนะจริงๆเกินไปนะท็อปนะเกินไปนะ โอเคครับทุกคนก็ปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับ 7-0 ครับผม damage ครับไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับทุกคน 2,579 นะครับตามนี้เลยและก็ครับเดี๋ยวเราออกไปชวนมันมาคุยดีกว่าครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้ามาหรือเปล่านะครับทุกคนครับไปครับทุกคน let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอชวนมันมาก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้ามาหรือเปล่าครับเอาทุกคนรายชื่อเพื่อนหายครับเดี๋ยวชวนเพื่อนมันมาก็ได้ครับผมจัดไปเฟี้ยวๆจะกล้ามาหรือเปล่านะมาแล้วครับทุกคนเปิดไมค์คุยดีกว่าครับ ฮัลโหลครับนายเพื่อนนายไปไหนอ่ะเขาลบเพื่อนผมปะเนี่ยผมหารายชื่อเพื่อนไม่เจออ่ะเกินไปเปล่าและทำไมเขาต้องให้นายเล่นแทนด้วยอ่ะหวั่นหรอหวั่นหรอเห็นบ่นๆว่าผมเล่นในคอมอะไรเงี้ยหวั่นใช่ปะหวั่นหรือเปล่า นายได้ยินปะเนี่ย ฮัลโหล เกินไปปะเนี่ยขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนาย และทำไมไม่ให้เจ้าตัวมาขอโทษเองอ่ะเกินไปปะนายยังไม่ทันได้ทำอะไรผมเลยอ่ะ ฮัลโหลนาย ไม่กล้าเปิดไมค์คุยหรอเกินไป เพื่อนนายปากดีเกินผมส่วนคืนนิดเดียวทำรับไม่ได้เกินไปโอเคนายผมไปแล้วฝากบอกเพื่อนนายด้วยละกันว่าอย่าปากดีเด้อไปแล้วบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับก็เจอพวก toxic ปากดีเช่นเคยนะครับทุกคนโอเคครับผมไม่เป็นไรครับโอเคครับก็ไว้เจอใหม่ EP หน้านะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายและก็ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว